สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกับเฮียตั้มคนมักม่วนคือเก่า ตอนแลงนะครับ เข้าครัวได้หยังกินมื้อนี้ มื้อนี้ได้เนื้อหมูป่า เนื้อหมูป่ามาครับ นี่ หนังหนาๆ เฮ็ดหยัง เมนูหยังกินเนาะ นี่แหละครับ ว่าจะผัดเผ็ดหมูป่า ผัดเผ็ดหมูป่ากินกับข้าวสวยร้อนๆ นะครับ ไปเฮ็ดกัน หั่น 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 ผัดจะครึ่งเดียวพอละครับ ทำนี่ ผัดแค่นี้พอ